เกดรับสารภาพกับผมเป็นที่เรียบร้อยครับอยู่ในวงการแบงค์ปลอมอยู่มานานถึง 7-8 ปี
เรียกว่าถูกวิจารณ์อย่างหนักกับกรณีของรายการโหนกระแสเทปเมื่อวานนี้ 21 มีนาคมที่ผ่านมา เมื่อมีหญิงสาวรายหนึ่งไปออกรายการโดยใช้ชื่อว่าเกดได้มีการเล่าถึงที่ตนเองเป็นนายหน้าดีลงานกับกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็มาร่วมรายการด้วยหนึ่งในนั้นกลุ่มบุคคลนั้นได้มีการบอกว่าตนเองเป็นรุ่นน้องของดิวอริสราได้มีการยืมเงินของดิว 3,200,000 บาทเพื่อมาลงทุนเป็นการลงทุนเพื่อแลกเปลี่ยนแบงก์ดอลลาร์3ล้านดอลลาร์สุดท้ายเรื่องราวเกิดไม่เป็นอย่างที่คิดแบงก์ดอลลาร์ที่ได้มานั้นกลับเป็นของปลอมโดยเกดอ้างว่าตนเองถูกดิวข่มขู่หน่วงเหนี่ยวกักขังแต่ฝั่งของรุ่นน้องดิวยืนยันว่าไม่ได้มีการกักขังหน่วงเหนี่ยวเพราะเกดยังสามารถกลับบ้านไปซื้อของไปกินข้าวได้แต่สุดท้ายต้องกลับมารวมตัวกันที่โรงแรมเพื่อหาทางออกหาเงินไปใช้ฝั่งของดิวที่ยืมมาเพราะเป็นการรับผิดชอบร่วมกันโดยในรายการมีการโต้เถียงกันทางฝั่งของรุ่นน้องดิวก็มองว่าเกดอาจจะสมรู้ร่วมคิดกับทางชาวจีนที่โกงหรือไม่โดยเจ้าตัวปฏิเสธซึ่งทางฝั่งของกลุ่มรุ่นน้องของดิวก็บอกว่าทราบมาว่าเกดนั้นทำเกี่ยวกับการประสานงานแลกเปลี่ยนแบงก์ดอลลาร์นี้มานานแล้วโดยในรายการฝั่งของแมนรุ่นน้องดิวได้มีการงัดหลักฐานแชทที่เกดได้ทำการส่งรูปเงินเป็นการยืนยันว่าการแลกเปลี่ยนเงินนั้นมันเป็นไปได้ทำได้จริงและได้ค่าคอมมิชชั่นจริงจึงทำให้หลงเชื่อเลยเกิดการดีลการลงทุนแลกเปลี่ยนครั้งนี้เกิดขึ้นซึ่งเกดบอกว่าตนเองทำถูกกฎหมายทั้งหมดยืนยันว่าเป็นแค่ผู้ประสานงานเท่านั้นแต่ก่อนหน้านี้เกดบอกว่าเกดไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนหลายคนที่ดูรายการนี้ต่างก็เกิดความสงสัยในตัวเกดกระทั่งหลังจบรายการกันจอมพลังได้โพสต์หน้า Facebook ว่าเกดรับสารภาพกับผมยอมรับเคยอยู่ในกระบวนการแบงค์ปลอมมานาน7 ปีเคยได้ยินชื่อเสียงของชาญและคนผิวสีที่มาหลอกคิดว่าเอาอยู่เลยรับงานแต่สุดท้ายโดนโจรปล้นโจรจึงเลิกทำแล้วส่งข้อมูลให้กับตำรวจนอกจากนี้กันยังได้มีการอัดคลิปอธิบายไว้ด้วยไปฟังกันจอมพลังกันค่ะ
เกดรับสารภาพกับผมเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่ฟังในโหนกระแสแล้วมันแปลกๆเนอะนะมีการบอกว่าแบงค์ปลอมที่ได้มาเป็นเพราะสะสมได้มาจากแฟนบ้างนะครับแต่จบรายการผมขอคุยตรงๆเลยว่าเกดพี่ฟังแล้วมันประหลาดว่ะคุยกับพี่ตรงๆเลยดีกว่านะจะได้รู้ว่าความจริงคืออะไรเกดก็บอกว่าที่หนูเนี่ยนะมาอยู่ในวงการแบงค์ปลอมได้เพราะว่าเหมือนหนูเป็นสายให้กับตำรวจผมฟังแล้วแม่งก็ยิ่งประหลาดไปใหญ่เลยนะครับก็เลยโทรหาทางตำรวจที่เกดกล่าวอ้างเนี่ยพอโทรไปเขาก็ไม่มีข้อมูลนะแล้วก็เกดเนี่ยบอกเคยเจอตำรวจครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรนะผมซักไปซักมาเกดก็เลยรับสารภาพบอกว่า ตัวเองเนี่ยเคยอยู่ในวงการสีเทานี่แหละนะอยู่ในวงการแบงค์ปลอมแล้วก็อยู่แบบเจ้าแม่อยู่มานานถึง 7-8 ปี นะครับแล้วก็รู้ชื่อเสียงของไอ้คนที่มาหลอกนี้ดีทั้งคนจีนทั้งคนผิวสีว่าไอ้เนี่ยมันชื่อเสียงดังนะแล้วก็หลอกคนมาเยอะแต่คิดว่าตัวเองเอาอยู่ชะล่าใจก็เลยรับงานนี้ครับสุดท้ายพลาดนะก็เลยโดนหลอกนะก็เหมือนโจรปล้นโจรน่ะเขาบอกอย่างนี้นะครับนะแล้วก็สุดท้ายก็ต้องออกจากวงการแล้วก็ยอมเอาข้อมูลให้กับตำรวจเพราะว่าสุดท้ายโดนเข้ากับตัวเองนะอ่ะแต่เรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับนะรับสารภาพแล้วแต่ก็ยังไม่จบเพราะว่าเขามีคดีความกันอยู่อ่ะเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าตอนจบเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรกดติดตามไว้ครับ
หลายคนที่เห็นคลิปของกันต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่อง งานนี้คงต้องรอดูต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรนั่นเองค่ะ